มาแล้วจ้า ม้านำโชค เลขประมูล ฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินในวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของม้านำโชค ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เต๋าเลขประมูล ตกท้ายด้วยแนวทางฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของม้านำโชคกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้สามตัวบนมาที่หลักห้าหลักสี่แล้วก็หลักหนึ่งจับตัวเลขได้ไปที่ห้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อห้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าและหนึ่งห้าสี่ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้ตัวเด่นมาที่หลักสองหลักหกกับหลักแปดพี่น้องเด้อตัวเด่นสอง หก แปดจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยได้ไปที่สอง หก หก แปดแล้วก็แปด สองเด้อจ้ะสอง หก หก แปดและแปด สอง สามตัวบนห้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าและหนึ่งห้าสี่จ้าแนวทางม้านำโชคแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แนวทางชุดสามตัวบนเนาะจ้ะงวดนี้บนให้เด่นไปที่หลักหนึ่งพี่น้องเด้อเด่นบนหนึ่งเนาะจ้ะชุดสามตัวให้ไปที่หกหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์และเก้าหนึ่งศูนย์จ้ะหกหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์และเก้าหนึ่งศูนย์ต่อด้วยแนวทางสองตัวบนให้ไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองและหนึ่งหกจ้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองและหนึ่งหก ตัวเด่นชุดสองตัวบนคือหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อเด่นบนหนึ่งศูนย์จ้าเลขกันล็อกหกเก้าสามจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้ะสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกให้เด่นล่างที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ล่างเด่นเก้าจ้ะซึ่งก็ได้แก่เก้ ศูนย์ เก้าสาม และเก้าเจ็ดเด้อพี่น้อง เก้าศูนย์ เก้าสาม และเก้าเจ็ด เด่นเก้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะบนเด่นหนึ่งล่างเด่นเก้าจ้าเลขกันล็อกหกสามจ้าแนวทางอาจารย์เต๋าแค่ไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องมาเบิงต่อกันที่แนวทางของเลขประมูลเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขประมูลงวดนี้ฟันไปให้ที่หลักหกเด้อจ้ะฟันหกจุดสามโตก็ได้แก่สองหนึ่งหก หกหนึ่งห้าและ หกเก้าหกจ้ะสองหนึ่งหก หกหนึ่งห้าและหกเก้าหกต่อด้วยแนวทางชุดสองโตขึ้นเหนือล่องใต้หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสี่และเก้าสี่จ้าหกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสี่และเก้าสี่แนวทางเลขประมูล ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของฝันเป็นจริงนะจ๊ะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะนั่นก็คือเก้าหนึ่งเจ็ดต่อด้วยสองตัวหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดและเจ็ดเก้าจ้า สามตัวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดชุดสองตัวบนหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดและเจ็ดเก้าแนวทางฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันนะจ๊ะชุดนี้เป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ๊ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางสองตัวล่างให้ไปที่เก้าเจ็ด ห้าหกและหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าเจ็ด ห้าหกและหกเจ็ดแนวทางฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของม้านำโชคอาจารย์เต๋าเลขประมูลฝันเป็นจริงแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือ แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนส่งดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า